ลูกนี้ สี่กิโลหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวให้ เจ๊กรีดเนื้อให้ลูกค้าดูก่อนนะครับว่าถูกใจหรือเปล่าถ้าถูกใจค่อยเอาไปนะครับลูกค้าแตะดูเนื้อได้เลย สวยๆเปลือกโอ้โหเฮียไปคัดมาสวยๆทั้งนั้นเลย โอเคแกะเลย มือสองนะครับเนี่ย
ของฟูเลยนะคะเนี่ยลูกนี้
หกภูเลยนะครับเนี่ย สวยๆเลย ว้าว ช่วงนี้เติม
เขาเกือบทุกอย่าง
อ๋อใช่แต่ดูเนื้อได้ครับแม่
ปกติจะจะไปส่งวันนี้เลยไหวทักมาแล้วค่ะ
ชอบ อ๋ออ๋อปกติจะสั่งออนไลน์
ใช่
ทักมาแล้วเอ่อแอดมินตอบช้าใช่ไหมครับเมื่อกี้แอดมิน
ไม่ก็ก็ตอบไปแล้วค่ะ
แอดมินคัดทุเรียนอยู่ ต้องขออภัยลูกค้าด้วย ถ้าอยู่ใกล้ๆลูกค้าก็มาหน้าร้านได้เลยนะครับ
ไม่ได้ชิมค่ะ
เลือกเยอะด้วย
เคยสั่งมาแล้วค่ะ
<laughs> อ๋อลูกค้าประจำนะครับ เห็นไหมการันตี สั่งแล้วก็ทางอีก
เขาเรือเราหลาย
ใช่ครับแปดร้อยยี่
เราเซ็ต
ครับ ครับแม่ แม่แม่ต้องสั่งว่าแม่จะกินเนื้อแบบไหนครับแม่ประมาณนั้นใช่
ไม่
อ่า
อันนี้พอดีกิน
ครับ
แล้วแต่คนชอบเนาะเราชอบกันคน่ละแบบ
แล้วแต่ใช แล้ว ครับ
แม่ลูก เดี๋ยวออกมาอยู่ไหน โน่นคนนี้
<laughs> คนไหนครับคนไหนเจ๊ออมคนไหน
เหมือนกันค่ะ สวัสดีค่ะ
เออคน
นอนดูไลฟ์สดอยู่
นี่นี่ มีสองร่างมีสองร่าง เหมือนกันเหมือนกัน คู่แฝดคู่แฝดเห็นไหม ครับ เห็นไหม นี่ใส่ใส่ถุงรองนิ้วครับผมใช่ แตะดู
มันเนื้อเดียวกันไหม
สวยๆเลยครับ
สแกนถุงให้หน่อยจ้า
ไป หกภู
ปกติเขาไม่จอดรถได้ที่ไหน
ว้าว
สบายใจแล้ว
ด้านหลังมีที่จอดรถกว้างขวางเลยนะผมจอดด้านหลังแล้วก็เดินมานิดเดียวเองครับ
วันนี้มาเอง
ไม่ไกลวันนี้ลูกค้ามาเอง
ตอนดึกๆขีดอ่ะ
<laughs> ครับ
อะไรนะถ้าจำไม่ผิดนะ
นี่เรียบร้อยครับ
จุกค่ะ
สี่โลหนึ่ง
โอเคกิโลหนึ่ง
ครับผม
อันนี้ได้เนื้อกิโลแล้วค่ะ ได้เนื้อเท่าไหร่
ครับ
เนื้อเยอะก็เปลือกอีก เนื้อเยอะจุกเลย
เยอะ
เอฟซีจากลิขิตค่ะ
นี่อีก
ยายจ๋าขอบคุณค่ะตามจำค่ะ
ได้แล้ว
ก็ขึ้นร้านลูกค้ามาถึงก็เรียกเขาเลยโอ้สวยค่ะสวย สี่โลได้เนื้อสองโลกว่าค่ะ
อ่า
จุกๆเลยค่ะแน่ๆ
จุกขอบคุณครับ
แล้วคนกับลูกค้าอยู่ เอฟซีมาจากไหน
ลูกนี้สามโลเก้าใช่ไหมครับเนี่ย สามโลเก้าเนื้อ <coughs> เนื้อกรอบนอกนุ่มในเหมือนกัน อยู่ใกล้อยู่ไกลก็แวะมาอุดหนุนร้านเจ้อ้อมได้เลยนะครับ ร้านเปิดตั้งแต่สิบโมงจนถึงสี่ทุ่มเลยนะครับผมวันนี้มีทุเรียน เติมหน้าร้านเยอะเลยนะครับผม โอ้ขอบคุณครับ เชิญเลยครับ
ได้นะจ๊ะ มาน่ารักนะจ้า สวัสดีค่ะ มันไม่ยาก น่ารักน่ารักน่ารัก
เอา โลละสองร้อยครับเป็นรูป ฉีดฉีด ฉีดห้าเก้า จ้า
ว่าจะเอาลูกเล็กหน่อยไม่มีเลยเหรอ
ครับมีมีครับลูกเล็กก็มีครับ
เพราะว่ากินเล็ก
ลูกย่อมย่อมก็มีครับ เล็ก <laughs> อันนี้
ไอ
อ่า
ทำแบบว่าซื้อของวิ่งไม่ได้หยุดอ่ะต้มข้าวโพด นี่มานี่นี่ได้จุ๊บช่วยต้มข้าวโพดไม่ได้วิ่งของ
ใช่ครับขายทุกวันเลยครับแม่ ร้านเปิดสิบโมงนะครับผม แต่เจ๊ก็จะมาถึงร้านก่อนนะครับผมประมาณเก้าโมงนี้เจ๊ก็มาถึงร้านแล้ว <coughs>
ได้นะครับ
ครับ
โอ้ยมาต่อยต่อยคือจะน้องพี่บ่าวว่าใจขาดบ่น้องท้ายคลิปน้องป้าเนาะ
<laughs>
สู้ๆนะพี่บ่าว
ได้อยู่ได้อยู่ครับ นี่มือหนึ่งมาแล้วมือหนึ่งมาแล้ว
เห็นคัดทุเรียนอยู่เมื่อกี้ สวยโอ้สวยมากเลย
สวยสวย
อย่างว่ากระดูกคนละเบอร์เนาะพี่บ่าวเนาะ
ครับ <laughs> ฝึก ฝึกเรื่อยๆก็เก่งแล้วครับเนี่ยยังเก่งเก่งแล้วคล่องแล้วครับ แต่ไม่ชำชาญ
อีกหน่อย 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 อีกหน่อยนี่นานไหมคะ อยู่กับแม่มาจะยี่สิบปีแล้วเนี่ย
นี่
เขายังกลัวอยู่กลัวแบบโดนเนื้อกลัวกอปอกไม่สวยกลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เล็กเนาะแต่ปอกเก่ง
ได้ปอกเก่ง
เออจริง ๆ มันมันก็ไม่ได้ปอกยากนะคะเพียงแต่ว่าเรา
เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนิพลก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนผมฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผมขอบคุณลูกค้าที่แวะมาอุดหนุนร้านเจ้อ้อมนะครับผมทุเรียนหมอนทองตลาดนัดเรือบินนะมีขายทุกวันเลยนะครับขอบคุณลูกค้าด้วยครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
แล้วว่างแล้วบอกลูกค้า